ครับ ส่วนขนาดของมันเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าผิวสัมผัสตรงเนี้ยถูกกดเข้าหากันมากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้ามันถูกกดเข้าหากันมาก มันก็จะมีแรงตั้งฉากที่พยายามจะดันออกห่างกันเนี่ยมากตามไปด้วย เรามาดูตัวอย่าง สามจุดห้า นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวอย่างที่เราใช้ ดูว่าแรงตั้งฉากเนี่ยมีขนาดเป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับโจทย์ข้อนี้บอกว่ากล่องใบหนึ่งหนัก ห้าสิบ นิวตัน ห้าสิบ นิวตันนี่ก็คือน้ำหนักนะครับ โอเค เวลาเราอยู่ในฟิสิกส์เนี่ย พวกนี้เป็นคำที่เราต้องใช้ให้ตรงตามวัตถุประสงค์นะครับ อันนี้เป็นน้ำหนักก็ใช้คำว่าหนัก ถ้ามีมวลก็คือบอกว่ามวลหน่วยเป็นหน่วยกิโลกรัมนะครับ ตัวนี้บอกว่าวางอยู่บนพื้นโต๊ะผิวเรียบในแนวราบนะครับ จงหาแรงตั้งฉากจากพื้นที่กระทำต่อกล่องเมื่ออันที่หนึ่งกล่องวางนิ่งอยู่บนพื้นดังภาพกอไก่ ก็คือภาพกอไก่ก็คือแบบนี้ มีกล่องวางนิ่งอยู่บนพื้นนะครับ ต้องการให้คุณหาแรงตั้งฉาก กรณีที่สองครับ มีแรง สี่สิบ นิวตันกดลงบนกล่องดังภาพขอไข่ ก็คือในภาพขอไข่ตัวนี้นะครับ ก็คือมีกล่องอยู่ แล้วก็วางอยู่บนพื้น เหมือนเมื่อกี้แหละ แต่คราวนี้มีแรงตัวนี้กดลง เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ สี่สิบ นิวตัน และข้อสามครับ มีแรง สี่สิบ นิวตันยกกล่องขึ้นดังภาพคอควาย คราวนี้ในภาพคอควายเปลี่ยนเป็นมีกล่องวางอยู่บนพื้น แล้วใช้แรงยกขึ้นอย่างนี้ครับ สี่สิบ นิวตัน อยากจะรู้ว่าทั้งสามกรณีเนี่ยแรงตั้งฉาก เอฟ เอ็น เอฟ เอ็น ในแต่ละกรณีมีขนาดเท่าไหร่นะครับ เน้นขนาดนะ เพราะว่าทิศเราสามารถระบุได้อยู่แล้ว โอเคครับ ก่อนอื่นก็ ดูธรรมชาติของขนาดของแรงตั้งฉากตามที่ผมอธิบายก่อนนะครับ เริ่มต้นก็คือดูตามผมนะ สมมติเรามีวัตถุอยู่ก้อนหนึ่ง แล้ววัตถุที่ว่านี้เนี่ยก็วางอยู่บนพื้น แรงตั้งฉากระหว่างผิวสัมผัสตรงนี้นะครับ ถ้าคุณมองที่กล่องนะครับ ผมขอวาดง่ายๆอย่างนี้ก่อนละกันนะ ก็คือถ้าคุณมองที่กล่องแรงก็ต้องพยายามผลักกล่องขึ้นอย่างนี้นะครับ ออกห่างจากผิวสัมผัส ถ้าคุณมองที่พื้นก็ต้องเป็นแรงพยายามผลักพื้นออก แล้วก็มีขนาดเท่ากันก็คือ เอฟ เอ็น เขียนไว้แบบนี้ก่อนนะครับ ปกติแล้วต้องแยกวัตถุออกมานะ แต่ผมเขียนแบบนี้ก่อนเพื่อที่จะแสดงวัตถุประสงค์ของผมบางอย่างนะครับ แรงตั้งฉาก เอฟ เอ็น ตัวนี้เนี่ยทิศของมันเราระบุได้แน่นอนนะครับ ส่วนขนาดของมันเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าผิวสัมผัสตรงเนี้ยถูกกดเข้าหากันมากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้ามันถูกกดเข้าหากันมาก มันก็จะมีแรงตั้งฉากที่พยายามจะดันออกห่างกันเนี่ยมากตามไปด้วย คุณดูตัวอย่างนะครับ สมมติว่าคุณวางวัตถุไว้บนพื้นเนี่ยตรงผิวสัมผัสตรงนี้เนี่ยมันก็จะถูกกดเข้าหากันขนาดหนึ่งนะครับ จากนั้นเนี่ยสมมุตินะครับว่าดันมีคนคนหนึ่งครับขึ้นมายืนบนนี้ ขึ้นมายืนนะคุณจะพบว่าพอขึ้นมายืนปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีแรงที่กดอัดทำให้ผิวสัมผัสบริเวณเนี้ยอัดเข้าหากันมากขึ้นเมื่อมันอัดเข้าหากันมากขึ้นนะครับแรงตั้งฉากซึ่งเป็นแรงที่พยายามจะผลักออกห่างจากกันก็ต้องมากตามไปด้วยครับเพราะฉะนั้นในกรณีอย่างนี้เนี่ยตัวแรงตั้งฉากตัวนี้ก็จะมีขนาดมากขึ้นนะครับ ถ้ามีคนขึ้นไปยืน ในทางตรงกันข้ามครับถ้าเกิดสมมุติว่ามีใครบางคนเนี่ยมาช่วยยกกล่อง มาช่วยยกกล่องขึ้นยกขึ้นอย่างนี้นะครับ มาช่วยยกกล่องขึ้นแบบนี้เพราะฉะนั้นคุณถ้าคุณเป็นผิวสัมผัสตรงนี้คุณจะรู้สึกเลยว่าผิวสัมผัสบริเวณนี้จะถูกอัดเข้าหากันน้อยลงครับจะถูกอัดกดอัดเข้าหากันน้อยลงเพราะงั้นแรงตั้งฉากซึ่งพยายามจะผลักออกก็จะน้อยลงไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีแบบนี้เนี่ยตัวแรงตั้งฉากจะมีขนาดน้อยลงนะครับ ธรรมชาติของขนาดของแรงตั้งฉากเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับว่าผิวสัมผัสบริเวณนี้เนี่ยถูกอัดเข้าหากันมากมากหรือน้อยถ้ามันถูกอัดเข้าหากันมากแรงตั้งฉากก็จะมีขนาดมากถ้าถูกอัดเข้าหากันน้อยแรงตั้งฉากก็จะมีขนาดน้อยเพราะงั้นคุณจะเห็นได้ว่าขนาดของแรงตั้งฉากมันจะขึ้นอยู่กับระบบแรงภายนอกครับที่ทำให้ผิวสัมผัสบริเวณนี้ถูกอัดเข้าหากันมากหรือน้อยเพราะฉะนั้นตัวอย่างเมื่อกี้นี้เป็นภาพกอไก่ขอไข่คอควายเนี่ยเราก็เป็นตัวอย่างที่ต้องการแสดงให้เห็นว่าผิวสัมผัสบริเวณนี้นะครับถูกอัดเข้าหากันเพิ่มขึ้นหรือลดลงแล้วก็ให้คุณดูแรงตั้งฉากว่ามีขนาดเพิ่มขึ้นหรือลดลงตามนั้นหรือเปล่าโอเคนะครับเราเริ่มต้นจากภาพกอไก่กันเลยครับในภาพกอไก่ก็จะเป็นวัตถุแบบนี้ นะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับผมขอแยกวัตถุออกห่างจากตัวพื้นอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับ สำหรับในกรณีของภาพกอไก่ เริ่มต้นเนี่ย ก็บอกว่าตัว ในภาพวัตถุเนี่ยนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนบนโลกก็จะต้องมีน้ำหนักซึ่งเป็นแรงโน้มถ่วงที่โลกกระทำต่อวัตถุกระทำต่อวัตถุในทิศชี้ลงในที่นี้โจทย์กำหนดนะครับบอกว่าให้วัตถุเนี่ยหนักห้าสิบนิวตันเพราะงั้นก็หมายความว่าจะต้องมีตัวน้ำหนักตัวนี้ก่อนอยู่ในทิศชี้ลงสู่จุดศูนย์กลางของโลกนะครับผมใส่เป็นขนาด ห้าสิบนิวตันแบบนี้นะครับ โอเคอันนี้คือแรงโน้มถ่วงที่โลกกระทำต่อวัตถุหรือคือน้ำหนักคราวนี้เรามาใส่แรงที่ผิวสัมผัสตรงนี้ก็คือแรงตั้งฉากนะครับแรงตั้งฉากของเราก็จะต้องเป็นแรงที่อยู่ในแนวตั้งฉากกับผิวสัมผัส ผิวสัมผัสอยู่ในแนวราบนะครับแรงตั้งฉากก็อยู่ในแนวดิ่งตัวนี้ก็คือ เอฟ เอ็น ผมขอใส่เป็น เอฟ เอ็น กอไก่แล้วกันเพื่อจะระบุว่า อยู่ในกรณีของกอไก่นะครับตัวนี้ เป็น เอฟ เอ็น กอไก่คราวนี้เราก็จะทำการวิเคราะห์เพื่อจะทำการหาขนาดของแรง เอฟ เอ็น กอไก่ว่ามีขนาดเท่าไหร่นะครับวิธีการวิเคราะห์ก็ใช้กฎการเคลื่อนที่ข้อที่สองของนิวตันง่ายๆครับก็คือเราจะวิเคราะห์วัตถุนี้นะครับ อ่าผมใส่เป็นสีเขียวระบุไว้ก่อนเลยว่าเราจะวิเคราะห์วัตถุนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะดูเฉพาะแรงที่เกิดขึ้นบนวัตถุนี้นะครับเราก็ใช้สมการขอมาเขียนทางด้านขวามือแล้วกันเป็นซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ เราก็เขียนแรงเลยครับในที่นี้แรงอยู่ในแนวดิ่งนะครับผมก็เลยกำหนดทิศบวกแล้วกันกำหนดให้ทิศบวกเป็นทิศชี้ขึ้นแบบนี้เพราะงั้นก็จะมีแรงแรงแรกนะครับก็จะเป็นแรงตั้งฉากมีขนาดเท่ากับ เอฟ เอ็น กอไก่อยู่ในทิศชี้ขึ้นผมก็ใส่เลยนะขนาดก็คือ เอฟ เอ็น กอไก่อยู่ในทิศชี้ขึ้นก็คือทิศบวกตามนี้นะครับ ซิกมาคือการบวกกันคุณมีกี่แรงคุณต้องรวมกันแบบเวกเตอร์นะครับ แรงที่สองก็จะเป็นน้ำหนักขนาดห้าสิบนิวตันทิศชี้ลงติดลบนะครับเพราะว่าทิศชี้ขึ้นเป็นบวกเพราะงั้นแรงที่สองก็คือแรงขนาดห้าสิบนิวตันทิศชี้ลงติดลบเท่ากับมวล m แล้วก็คูณกับความเร่ง a ทีนี้คุณจะเห็นได้ว่าตัวกล่องตัวนี้เนี่ยมันวางอยู่นิ่งๆบนพื้นนะครับเพราะงั้นความเร่งย่อมเป็นศูนย์อยู่นิ่งๆนะครับก็คือแบบนี้ จากนั้นทางด้านขวามือคูณกันก็ได้ศูนย์ตรงนี้ลบห้าสิบผมย้ายไปทางขวามือก็ได้ห้าสิบก็จะได้ออกมาว่า เอฟ เอ็น กอไก่ซึ่งก็คือขนาดนะ เพราะว่าทิศเราใส่ไปตรงนี้แล้วนี่คือขนาดก็จะเท่ากับย้ายตรงนี้ไปทางขวามือก็คือเท่ากับห้าสิบนิวตัน นี่ก็คือขนาดของแรงตั้งฉากในภาพกอไก่ครับ โอเคเอาตามนี้ก่อนคราวนี้ดูภาพขอไข่กันต่อเลยเพื่อจะได้ไม่เสียเวลาในภาพขอไข่เนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือเรายังคงเป็นวัตถุเดิมนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือมีแรงเพิ่มเติมเข้ามา เพราะฉะนั้นเราก็เริ่มต้นจากการ ใส่แรงก่อนเลยแรงแรกที่มีแน่นอนก็คือน้ำหนักนะครับ น้ำหนักก็คือห้าสิบนิวตันไม่เปลี่ยนแปลงนะครับส่วนแรงต่อไปที่เราจะต้องใส่ก็คือโจทย์ระบุมาเลยนะครับว่าเขามีคนออกแรงกดลงบนนี้ครับสี่สิบนิวตัน นี่คือกรณีขอไข่นะครับแล้วก็ต่อไปก็ใส่แรงระหว่างผิวสัมผัสตรงนี้ก็เป็นแรงตั้งฉากก็เหมือนเดิมครับก็จะเป็นสองแรงที่กระทำคนละวัตถุมีขนาดเท่ากันทิศตรงกันข้ามในทิศที่ผลักวัตถุออกห่างจากกันตัวนี้จะก็คือมีขนาดเท่ากับ เอฟ เอ็น ใส่เป็นกรณีขอไข่ นะครับแล้วก็ระบุไว้นิดนึงว่าอันนี้เป็นภาพขอไข่นะครับจากนั้นเหมือนเดิมครับผมก็จะใช้กฎการเคลื่อนที่ข้อที่สองของนิวตันวิเคราะห์การเคลื่อนที่โดยวิเคราะห์ที่วัตถุนี้นะครับ โอเคก็เหมือนเดิมครับผมก็กำหนดให้ทิศบวกเป็นทิศชี้ขึ้น แล้วก็ใช้กฎการเคลื่อนที่ข้อที่สองของนิวตันมาเขียนตรงนี้แล้วกันก็เป็นซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ นี่คือกรณีขอไข่นะครับมีแรงอะไรบ้างใส่เลยนะแรงที่หนึ่งแรงขนาด เอฟ เอ็น ขอไข่ทิศชี้ขึ้นเป็นทิศบวกครับ เอฟ เอ็น ขอไข่ทิศชี้ขึ้นเป็นทิศบวกซิกมาตรงนี้หมายถึงว่าคุณต้องหาแรงลัพธ์ก็คือเอาทุกๆแรงมาบวกกันแรงที่สองน้ำหนักห้าสิบนิวตันทิศชี้ลงติดลบนะครับยังไม่หมดนะคุณต้องบวกอีกแรงที่สามครับมีแรงขนาดสี่สิบนิวตันทิศชี้ลงก็ติดลบเหมือนกันเพราะทิศชี้ขึ้นเป็นบวกเพราะงั้นแรงที่สามก็คือแรงขนาดสี่สิบนิวตันทิศชี้ลงติดลบเท่ากับมวลคูณกับความเร่งก็เหมือนกับตรงนี้นะ เพราะวางอยู่นิ่งๆบนพื้นความเร่งเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นทางขวามือก็คือศูนย์ตรงนี้ก็คำนวณนะครับลบห้าสิบบวกกับลบสี่สิบก็เป็นลบเก้าสิบย้ายไปทางขวามือก็จะเป็นเก้าสิบนิวตันก็จะได้มาว่า เอฟ เอ็น ขอไข่ เท่ากับเก้าสิบนิวตันสิ่งที่เราได้ออกมาก็คือจะเห็นได้ว่าแรงตั้งฉากในกรณีขอไข่เพิ่มขึ้นจากกอไก่ นะครับเพิ่มขึ้นจะเห็นได้ว่าเพิ่มขึ้นนะ แรงตั้งฉากตัวนี้เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นขนาดของแรงตั้งฉากมันไม่คงตัวนะครับมันขึ้นอยู่กับแรงอื่นๆที่กระทำที่พยายามจะทำให้ผิวบริเวณนี้เนี่ยถูกอัดเข้าหากันมากน้อยแค่ไหนคุณจะพบว่าในกรณีนี้เรามีแรงสี่สิบนิวตันกดลงมาเพราะฉะนั้นจะทำให้ผิวบริเวณเนี่ยถูกอัดเข้าหากันมากขึ้นแรงตั้งฉากตัวนี้ก็จะมากขึ้นมากขึ้นกว่ากรณีไหนก็มากขึ้นกว่ากรณีนี้กรณีนี้แรงตั้งฉากเราคำนวณออกมาได้ห้าสิบนิวตันเพราะฉะนั้นกรณีนี้แรงตั้งฉากต้องมากกว่าห้าสิบนิวตันซึ่งก็คือเก้าสิบนิวตันโอเคนะครับนะน่าจะพอเข้าใจนะ คราวนี้เพื่อความรวดเร็วนะครับสำหรับภาพคอควายผมขอเขียนต่อตรงนี้เลยแล้วกันใช้ภาพเดียวกับขอไข่นี่แหละถ้าภาพคอควายเนี่ยจะเห็นว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือ ใช้เป็นลูกศรสีม่วงนะ ก็คือตัวแรงสี่สิบนิวตันที่กดลงมาตรงนี้คราวนี้เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็นแรงที่ยกขึ้น ช่วยยกขึ้นสี่สิบนิวตันซึ่งถ้าคุณดูจากธรรมชาติคุณจะเห็นได้ว่าเมื่อมีแรงยกขึ้นผิวสัมผัสตรงนี้เนี่ยก็จะถูกอัดเข้าหากันน้อยลงจากกอไก่เพราะฉะนั้นเมื่อคุณหาแรงตั้งฉากตรงนี้นะครับมันก็จะต้องน้อยกว่ากอไก่ซึ่งกอไก่เนี่ยห้าสิบนิวตันต้องน้อยกว่ากอไก่ก็แสดงว่าแรงตั้งฉากในกรณีของคอควายต้องน้อยกว่ากอไก่ผมใส่เป็นลูกศรสีม่วงเหมือนกันนะครับก็คือแบบนี้ ตัวนี้ก็คือเป็น เอฟ เอ็น ในกรณีของคอควาย ในกรณีของภาพคอควายตามนี้แล้วผมวิเคราะห์ การเคลื่อนที่ของวัตถุนี้เหมือนเดิมนะครับก็จะเปลี่ยนเฉพาะลูกศรอันนี้กับอันนี้นะครับก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้มาเขียนทางด้านขวามือก็คือซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ เหมือนเดิมแรงแรกเลยครับก็จะมีแรงตัวนี้นะแรงตั้งฉากขนาด เอฟ เอ็น คอควายครับอยู่ในทิศชี้ขึ้นเป็นทิศบวกนะครับแรงที่สองบวกกันนะครับแรงที่สองก็คือน้ำหนักห้าสิบนิวตันทิศชี้ลงติดลบเราทำมาหลายรอบแล้วนะแรงที่สามครับคราวนี้เปลี่ยนเป็นสีม่วงนะครับแรงขนาดสี่สิบนิวตันทิศชี้ขึ้นเป็นทิศบวกนะครับ เท่ากับทางด้านขวามือก็ศูนย์เหมือนเดิมความเร่งเป็นศูนย์นะครับจากนั้นตรงนี้ก็คำนวณลบห้าสิบบวกกับสี่สิบก็คือลบสิบย้ายไปทางขวามือก็คือได้สิบจะได้ว่า เอฟ เอ็น ในกรณีของคอควายเหลือสิบนิวตันครับ คุณจะเห็นได้ว่าเมื่อเราทำการออกแรงยกขึ้นผิวสัมผัสบริเวณนี้อัดเข้าหากันน้อยลงแรงตั้งฉากในกรณีของคอควายก็จะน้อยลงน้อยลงเมื่อเทียบกับกอไก่ตอนกอไก่นี่ห้าสิบเห็นไหมครับพอมาคอควาย เหลือแค่สิบครับน้อยลงเห็นไหมครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าผิวมันถูกอัดเข้าหากันน้อยลง เพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้ต้องการแสดงให้คุณเห็นธรรมชาติของแรงตั้งฉากนะครับ แรงตั้งฉากมีขนาดของแรงเปลี่ยนแปลงตามระบบแรงรอบๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะระบุขนาดของแรงตั้งฉากได้เลย เราต้องดูระบบแรงอื่นๆประกอบนะครับ แล้วก็ระบบแรงอื่นๆเนี่ย มันจะ ทำให้ผิวสัมผัสเนี่ยถูกอัดเข้าหากันเนี่ยมากหรือน้อยนะครับ มันก็จะทำให้แรงตั้งฉากเนี่ยมากหรือน้อยตามไปด้วยนะครับ ถ้าถ้าคุณลองดูตัวอย่างกรณีนี้นะครับ ถ้าสมมุติผมเพิ่มตัวแรงตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นแรงยก สี่สิบ นิวตันเนี่ย ผมเพิ่มเป็น ห้าสิบ นิวตันจะเกิดอะไรเกิดขึ้น ถ้าผมเพิ่มเป็น ห้าสิบ นิวตัน คุณจะพบว่าน้ำหนักเนี่ย ห้าสิบ แล้วผมออกแรงยก ห้าสิบ เพราะงั้นคุณจะเห็นได้ว่าแรงที่ใช้ยกกับน้ำหนักเนี่ยมันพอดีกันเลย เพราะงั้นไอ้ผิวที่สัมผัสกันตรงเนี้ยมันก็มีความหมายว่าแทบจะไม่สัมผัสกันแล้ว เพราะมันถูกแรงตรงนี้ช่วยยกไว้ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยแทบจะไม่สัมผัสกันแล้วนะครับ เพราะงั้นแรงตั้งฉากตัวนี้ก็จะมีขนาดกลายเป็นศูนย์ครับ เพราะว่าถ้ามันกำลังจะไม่สัมผัสกัน มันก็ย่อมไม่ต้องมีแรงกระทำต่อกัน เพราะฉะนั้นคุณลองนึกภาพนะครับ ตัวเนี้ยถ้าผมเปลี่ยนจากลบสี่สิบ นิวตันที่ดึงขึ้นเป็น ห้าสิบ นะตรงนี้นะ แทนที่จะเปลี่ยนจาก สี่สิบ จาก สี่สิบ เนี่ยผมเปลี่ยนเป็น ห้าสิบ ทิศชี้ขึ้นเป็นทิศบวก คุณจะเห็นได้ว่าตรงนี้จะเป็นลบ ห้าสิบ บวกกับ ห้าสิบ ก็จะกลายเป็น ศูนย์ ย้ายไปทางด้านขวามือก็เป็น ศูนย์ เพราะงั้นจะได้ออกมาว่า F N คอควายจะกลายเป็น ศูนย์ นิวตันนะครับ ศูนย์ นิวตันหมายความว่าอะไร หมายความว่าก็คือไม่มีแรงตั้งฉากแล้ว นะครับ ก็คือผิวมันกำลังจะไม่สัมผัสกันแล้วฮะ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าขนาดของแรงตั้งฉากตัวนี้มันจะขึ้นอยู่กับว่าผิวบริเวณนี้ถูกอัดเข้าหากันมากน้อยแค่ไหน ถ้าผิวไม่ได้ถูกอัดเข้าหากัน มันก็ไม่มีแรงกระทำต่อกัน แรงตั้งฉากก็เป็นศูนย์ตามนี้นะครับ งั้นเวลาคุณเขียนแรงตั้งฉากเนี่ย สิ่งที่คุณเขียนได้ก่อนนะ ก็คือแนวแรง ตั้งฉากกับแนวที่ผิวสัมผัสกัน ระบุทิศในทิศที่ผลักวัตถุออกห่างจากกัน ส่วนขนาดคุณต้องดูจากระบบแรงอื่นๆที่อยู่แวดล้อมนะครับ โอเค ก็เอาเท่านี้ละกันสำหรับแรงตั้งฉาก เดี๋ยวเราจะไปที่แรงต่อไปกันครับ